สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า Mu สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดที่อยู่ในโชว์รูมในขณะนี้นะคะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี หกสอง นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โรตารี่จอบหมุนนะคะ เป็นโรตารี่สองเมตรยี่สิบนะคะสำหรับ Mu สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ สภาพนางฟ้าเลยตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันนะคะ ว่าใหม่ขนาดไหนนะคะ ตัวนี้รถสวยมากๆนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อและไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ สีตามสายเลสนะคะ ตรงนี้ยังเป็นสีทองอยู่เลย รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ ใหม่เหมือนรถใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งาน หนึ่งร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เป็นรถยึดค่ะ สภาพดีมากๆนะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะคะสำหรับรุ่น Mu สี่เก้า นะคะ เป็นเกียร์ shuttle แล้วนะคะ ลูกค้าใครที่เป็นมือใหม่หัดขับนะคะ อยากจะได้รถไว้ใช้งานนะคะ ลงนาหรือว่าเข้าไร่นะคะ ตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะสำหรับ Mu สี่เก้าศูนย์สอง รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ ดูสภาพใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ใหม่เหมือนในโชว์รูมเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้าควรจับจองนะคะ ใครที่จะไปออกใหม่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้ามากๆค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ด้านยางมีสึกก่อนบ้างนะคะ ยางหลังค่ะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ มีสึกก่อนเป็นรอยขีดนะคะ นิดหน่อยนะคะ ตัวนี้กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ สภาพสวยมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพคือนางฟ้ามากๆนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ จากของใหม่นะคะ สวยมากนะคะสำหรับ Mu สี่เก้า นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมโรตารี่จอบหมุนนะคะ อาร์ เอ็กซ์ สองเมตรยี่สิบนะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลย นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานยางสภาพดีทั้งสี่เส้นนะคะ สวยมากๆตัวนี้เหมือนได้รถใหม่เลย นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ก็สามารถโอนจองได้เลย ตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้นะคะ เพราะว่ารถคือสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับ Mu สี่เก้าศูนย์สอง รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าและโรตารี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะสำหรับท่านไหนที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าก็สามารถโอนจองกันได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะคะ มีค่าแนะนำให้คันละ ห้าพัน นะคะสำหรับใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็รับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ สภาพใหม่แบบนี้นะคะ มีคันเดียวนะคะ บอกเลย ใครอยากได้ก็รีบจับจองกันเลยนะคะสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นรถยึดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันค่ะ